อรุณสวัสดิ์ สวัสดีเช้าวันที่ 2 มิถุนายน 2568 นะคะ ตอนนี้ยายไฝอยู่ที่หน้าบ้านหรูของบอสนกพงศกรนะคะ มื้อนี้ช่างเพิ่นกำลังทยอยมาแล้วค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ช่างกำลังลังรวยๆ มาทำงานแล้วค่ะ ช่างเริ่มมาทำงานแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้แม่ไฝสิถ่ายให้เบิ่งเทิงทางหน้าทางหลังเลยเด้อค่ะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆ มาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ข้างหน้า มื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งข้างหลังพร้อมพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งข้างหลังว่ามันศาลาวัด เบิ่งดูค่ะ อันนี้ข้างหน้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องอ้อมไปเบิ่งข้างหลังค่ะ พาพี่น้องอ้อมไปดูข้างหลัง เมื่อวานแม่ไฝถ่ายลงบ้านฟ้าแล้ว โอ้ย ใหญ่คัก ขนาดแม่ไฝก็บ่ทันได้อ้อมไปเบิ่งข้างหลังจักเทื่อเด้ ฮอกก็ไปเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ เมื่อวานมาไลฟ์สดบ้านฟ้า มื้อนี้ก็เลยมาบ้านแดงค่ะ วันนี้มาบ้านแดง เมื่อวานอยู่บ้านฟ้า ช่างกำลังมาทำงาน ได้หยังกินน้อพ่อเอ้ย ได้หยังกิน
ได้หยังกินดิ
<laughs> ช่างมาทำงานแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดู ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ พาพี่น้องอ้อมมาเบิ่งข้างหลัง พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า อุ้ย มาใหญ่มาสูงคักแท้ ทางยูทูบนี่บ่ทันได้ถ่ายข้างหลังให้เบิ่งจักคลิปเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือคลิปแรกที่อ้อมมาถ่ายข้างหลังให้พี่น้องได้ดูกันนะคะ พุ้นน่ะ ป๊าด ตอนนี้ขึ้นหลังคาแล้ว ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดงานซุมื้อค่ะพี่น้อง ประมาณ 8 โมงเพิ่นก็มาเริ่มเฮ็ดงาน มากินข้าวงายแล้วเพิ่นก็ลงมือทำงานนะคะ พุ้นน่ะ ข้างหลังบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ อาจสิฮกจักหน่อยนะคะ กองไม้กองหยังเพิ่นก็เอามาเฮ็ดงานเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ก็เลยฮกจักหน่อย บรรยากาศข้างหลังก็ดีดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ติดป่าเขาไฮ่นาเลยเด้อค่ะพุ้นน่ะ ข้าวเขียวปื้อปื้อแล้วพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าก็บ่อึดบ่อยาก ผักกระถิน บักบวบ หน่อไม้หน่อมีก็บ่อึด นี่ครับ บรรยากาศข้างหลังบ้านพักหมอลำเสียงวิหค อยู่ติดไฮ่นา แม่ไฝไปอยู่ในบ้านแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก่อนก็ถ่ายแต่คลิปแถวนี้ล่ะ นี่ครับ มาเบิ่งข้างหลังบัดนี้พี่น้อง บ้านหลังใหม่ คฤหาสน์หลังใหญ่ บ้านใหม่บอสนกพงศกร ตอนนี้ก็ประมาณ 50% แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถือว่า 50 ไป 50% แล้วเนาะ หลังคาก็ขึ้นเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ไฝสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะคะ อันข้างๆ ก็คือหอดีโกโก้นะคะ หอพักศิลปินหมอลำนะคะ แล้วก็โดมหมอลำเสียงวิหค แล้วก็พู้นทางหน้าเพิ่นก็สิเป็นบ้านหลังเก่าของหัวหน้าเนาะค่ะ แล้วก็ข้างๆ ก็สิเป็นครัวหมอลำเสียงวิหคนะคะ ใหญ่คักบ่พี่น้อง เบิ่งดูป่ากล้วยลาวบัดนี้ พุ้นน่ะกล้วย โอ้ย จะเป็นอุดมสมบูรณ์เนาะ อันใดก็สมบูรณ์ไปหมด อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะเนี่ย กล้วยน้ำว้า ป่ากล้วยก็จะแม่นงาม เบิ่งดูค่ะพี่น้อง กล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย ช้างเพิ่นกินข้าว ครับ ผู้นั้นคือบ่กินนำหมู่ <laughs> เอาแซ่บๆ จ้า สู้ๆ เด้อ เออ อันนี้อันถ่ายลงอันยูทูบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ขออนุญาตเด้อค่ะ เอ้ย ไปได้บ่นี่ จ้า อันทางหน้าก็จะเป็นบ้านหลังเก่าของบอสเนาะค่ะพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส น่าจะไม่มีฝนแล้วล่ะ ตกเป็นเดือนแล้วเนาะ นาแม่ใหญ่ไฝหว่านข้าวไว้ มื้อแรกตกฮำอยู่เป็นอาทิตย์ ตกแฮงพร้อม น้ำเต็มท่งเต็มท่าอยู่ร้อยเอ็ดอะ บัดนี้คือสิหมดแล้วล่ะ แจ้งจ่างป่างแล้ว ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าตื่มกันจักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้บ้านหลังใหญ่นะคะ บ้านใหม่ แม่ไฝพาพี่น้องลัดครัวมาเนาะค่ะ ลัดครัวนะคะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านหลังอีกหลังหนึ่ง ตอนนี้บอสเพิ่นก็อยู่หลังนี้เนาะค่ะ ตอนนี้บอสเพิ่นก็อยู่หลังนี้ แล้วก็สตูดิโอตรงไลฟ์สดนะคะ แล้วก็หอพักศิลปินนะคะ แล้วก็โดมหมอลำเสียงวิหคค่ะ บ้านพักหมอลำเสียงวิหค อันนี้รถบัสฮ้าง <laughs> ฮ้างดีดีคันนี้ เซาเอาไปแล่นซะ แล้วพาไปไหว้ปู่ข้างหน้า อันนี้บ้านหลังแรกของพ่อไทยแม่หอยนะคะ บอสนกเพิ่นก็สิเกิดอยู่เฮือนหลังนี้นะคะพี่น้อง นี่บอสนกเพิ่นเกิดอยู่เฮือนหลังนี้ มาไหว้ปู่ค่ะพี่น้อง มาขอพรปู่ย่าเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าบ้านนี่ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ศิลปินผู้สิกลับบ้านก็ต้องไปลามาไหว้มาครอบมาเหล่านะคะ อันนี้ปู่นี่เพิ่นอยู่มาตั้งแต่ตั้งบ้าน ตั้งแต่ตั้งเฮือนหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็สิมีปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ ที่บอสนกเพิ่นอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ให้ศิลปินได้กราบไหว้ หรือว่าพี่น้องเอฟซีสิมาเยี่ยมยามถามข่าวได้กราบได้ไหว้ อันนี้ก็คือพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เฮาบูชาไว้เหนือสิ่งอื่นใด แล้วก็คุณบิดามารดา อันนี้บ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกของพ่อไทยแม่หอย บ้านหลังเก่านะคะ บอสนกเพิ่นก็เกิดอยู่เฮือนหลังนี้ค่ะพี่น้อง บอสนกเพิ่นเกิดอยู่เฮือนหลังนี้นะคะ ดูสะอาดสะอ้านไหมครับพี่น้อง นี่ค่ะ ปู่ย่าตายายเอ้ย ให้ลูกหลานโชคๆ หมานๆ สุขภาพแข็งแรง มีเรี่ยวมีแรงหาอยู่หากิน เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อ บ่ขอร่ำขอรวยไปกว่านี้ดอก ขอสุขภาพแข็งแรง ได้มีโอกาสเลี้ยงดูบิดามารดา ไปอีกจักหลายๆ ปีแน่ บรรยากาศข้างหน้านะคะ ถนนเพิ่นกะแปนดีๆ เด้อค่ะ บ้านเฮา พุ้นน่ะ อันนี้คือบรรยากาศข้างหน้านะคะ เอาคลิปนี้ประมาณ 8 นาทีกว่านิดๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ท้องฟ้าแจ่มใสมาก พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข สู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง